ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเช้าวันนี้นะครับก็วันพฤหัสนะครับมาเช็คลักษณะสภาพอากาศนะครับว่า มีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะครับในวันนี้นะครับก็วันพฤหัสที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ เริ่มที่จะใกล้เข้าสู่กลางเดือนแล้วสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยโดยทั่วไปวันนี้นะครับด้านซ้ายมือยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่กำลังหมุนอยู่นะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็มีร่องมรสุมนะครับปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้นะครับทางตอนบนนะครับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับมีกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยในหลายพื้นที่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนหนักนะครับถึงหนักมากนะครับบางแห่งนะครับ แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็ฝนก็ตกสะสมมา สามสี่ วันแล้วนะครับก็เป็นช่วงแรกของฤดูฝนที่มีฝนตกค่อนข้างจะชุกกันนะครับ สำหรับลักษณะ ดูในส่วนของ กลุ่มเมฆฝนวันนี้นะครับก็สภาพโดยทั่วไปนะครับประเทศไทยจะถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะไม่เห็นแสงแดดในหลายๆพื้นที่นะครับซ้ายมือนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ก็ทำให้ในส่วนของประเทศไทยช่วงนี้มีฝนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้นะโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับก็ ที่ดูเมื่อกี้คือกลุ่มเมฆปกคลุมแล้วก็ลมที่พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เมื่อดูจากลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปเนี่ยช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยก็ทั่วประเทศยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เยอะนะครับดูจาก ประมาณช่วงบ่ายนะครับตรงนี้บ่ายสองจะเห็นว่า ฝนกระจายตัวได้ดีแถวภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานครับเนื่องจากว่า ร่องมรสุมพาดผ่านในช่วงในในแถวนั้นนะครับรวมทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ มรสุมที่ปกคลุมภาคใต้ก็มีกำลังแรงนะเพราะฉะนั้นก็ภาคใต้ก็มีฝนนะเพราะฉะนั้น ดูจากโมเดลในช่วงบ่ายเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝน ได้ทั้งหมดนะครับได้ในหลายพื้นที่นะครับ ดูช่วงบ่ายสามนะครับก็กระจายตัวกันมากขึ้นนะครับฝนจะเริ่มก่อตัวในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแล้วก็ช่วงนี้บางทีก็ตกเป็นระยะแคบเป็นพื้นที่แคบแล้วก็ในขณะเดียวกันบางรอบก็จะเป็นชุดใหญ่นะครับโดยเฉพาะแถวอีสานตอนบนแล้วก็แถวเหนือนะครับ พอช่วงบ่ายสามก็ยังเห็นว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแถวภาคอีสานเนี่ยนะครับสีแดงนะครับ แล้วก็ภาคเหนือนะครับกับสีแดงนะครับ ภาคใต้แถวนครศรีธรรมราชตรงนี้ตกมาหลายวันแล้วนะครับในสุดแล้วก็ภาคกลางนะครับโซนตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ พอสี่โมงเย็นก็ยังแช่นะครับยังยังแช่ต่อได้อีกนะครับในส่วนของฝนนะครับนี่นะครับ แถวฝนจะอยู่แถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับ พะเยาเอ่อเชียงใหม่เชียงรายตรงนี้แถวภาคเหนือนี่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฝนที่กระจายแล้วก็ในส่วนของที่หนักหน่อยอาจจะวันนี้อาจจะแถวนี้ครับรอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือนะครับแถวเพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์ เลยนะครับแล้วก็ขอนแก่นนี่ก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับโคราชพระนครศรีอยุธยานะครับและอุบลราชธานีโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะตกนะครับสุรินทร์นะครับ ในวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยฝนจะกระจายดีในส่วนของแถว อีสานนี่นะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับลงมาแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับระนองภูเก็ตอะไรโซนนี้นะครับ นี่คือในช่วง บ่ายนะครับในช่วงบ่ายจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกระจายตัวได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ พอมาดูช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ยังแช่อยู่แถวเดิมนะครับแล้วก็ นี่นะครับมีอุดรธานีเลยพิษณุโลกขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพู โซนนี้นะครับนครสวรรค์นะครับ โคราชนะครับ พระนครศรีอยุธยาอุบลมุกดาหารแถวภาคอีสานนี่น่าจะโดนโดนเยอะนะครับแล้วก็โซนเหนือตอนบนก็เชียงรายนะครับ น่านนะครับโซนนี้ก็มีเชียงรายน่าน เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอะไรโซนนู้นนะก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับใต้ก็ยังแช่อยู่แถวนครศรีธรรมราชตรังกระบี่อะไรนี่นะครับ พอในช่วงดึกนะครับ พอในช่วงค่ำนะครับไม่ได้ดึกค่ำก็ยังแช่อยู่แถวอีสานตอนกลางมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นฝนเนี่ยค่อนข้างจะชุกในวันนี้แล้วก็ตกแช่นานนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนตกหนักประมาณห้าสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูอีกทีนะครับมีพื้นที่ไหนบ้างในส่วนของวันนี้นะครับ ฝนจะเริ่มเยอะตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำนะแล้วก็ตกแช่รอบดึกนะครับ นี่นะครับในส่วนใต้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้เป็นโมเดลนะครับท่านผู้ชมก็ย้ำว่าเป็นโมเดลโมเดลก็คือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าแนวโน้มที่จะเกิดนะครับ การคาดการณ์ภายในหนึ่งวันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงดึกนะครับก็จะเห็นว่าแถวอีสานตอนบนนี้ก็ ระมัดระวังนะฝนตกหนักนะครับตอนบนเชื่อมมายังตอนกลางครับแถวหนองคายอุดรธานีขอนแก่นบึงกาฬนครพนม โซนนั้นนะครับก็ระมัดระวังฝนฝนหนักนะครับ แล้วก็ พอช่วงดึกก็ยังแช่นะครับแล้วก็จะหายไปช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับก็มีเป็นลักษณะฝนต่อเนื่องนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองกับสีแดงนะครับสีแดงก็นี่ครับอีสานตอนบนหลักๆนะครับมีเลยมี อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับก็ห้าจังหวัดนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเห็นว่าสีเหลืองหมดนะครับสีแดงอีกที่หนึ่งก็คือมีตราดนะครับของภาคตะวันออกตราดนี้ก็โดนฝนเยอะนะครับในรอบนี้นะครับโดนฝนเยอะ แล้วก็ภาคใต้ก็มีอีกจังหวัดหนึ่งก็คือระนองนะครับระนองนี่ก็ฝนเยอะที่เหลือภาคเหนือนะครับจะเห็นว่าเป็น ภาคที่มีฝนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เสี่ยงฝนตกหนักนะครับสีเหลืองเกือบทั้งหมดครับยกเว้นเชียงรายพะเยานะครับพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ ที่ยกเว้นว่า อาจจะเสี่ยงน้อยนะครับแต่ภาพรวมก็น่าจะทั้งหมดนะครับอีสานก็เช่นกันนะครับ อีสานยกเว้นสองจังหวัดนะครับบุรีรัมย์กับสุรินทร์นะครับจริงๆแล้วก็ครอบคลุมหมดนะครับในส่วนของอีสานนะครับ ส่วนภาคกลางนี่ก็ยกเว้น อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมทั้งสมุทรสาครสมุทรสงครามด้วยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ไม่ไม่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ส่วนภาคใต้ก็มีนี่ครับที่สีขาวนี่ไม่เสี่ยงนะครับก็คือนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของ พื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูลักษณะฝนนะภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ภาคกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่ลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่เกิดฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับของ แนวโน้มฝนในวันพฤหัสนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตตอนเช้านะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ